เอาละท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม FR Legend วันนี้ผมก็จะมาแต่งรถ Toyota GR Supra เนื่องจากเราไม่ได้ทำ FR Legend มาหลายคลิปและน่าจะเกือบเดือนหนึ่งได้แล้วมั้ง นะไม่ได้ทำมานานก็มีน้องขอมาบอกให้พี่กลับไปทำ FR Legend ให้พวกเราได้ดูกันหน่อย คลิปนี้ก็ได้เลยจัดไปเลยนี่ก็จะเป็น เวอร์ชัน mod ตัวนี้จะเป็นตัวเวอร์ชัน 0.3.1 นะทุกคนใครที่อยากจะเล่นนะ ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้โหลดไปเล่นกันได้เลยนะทุกคนก็จะเป็นตัว mod แบบนี้เลยมี mod ให้ แล้วก็ไอตัวเกมตัวนี้มันจะมี password ด้วยนะ ตอนที่เราแตกไฟล์ก็ให้ทุกคนดูที่วิดีโอของเขานะครับที่ผมส่งลิงก์ให้นะครับ ถ้าใครไม่รู้จริงๆก็คอมเมนต์มาได้เดี๋ยวผมจะไปตอบให้เองถ้าใครที่ไม่รู้จริงๆเดี๋ยวผมจะไปตอบคอมเมนต์ให้โอเค ไปตอนนี้ก็อยู่กับรถรุ่นกระบะนะฮะแต่ผมไม่ได้มาเล่นรถกระบะนะในวันนี้ผมจะมาเล่นเป็น GR Supra เดี๋ยวเราเข้าไปที่ garage ของเราก่อนเพื่อที่จะไปแต่งไปซื้อรถ โอ้โหนิสสัน CYS 15อย่างเท่อย่างหล่ออย่างสวยนี่จะเป็น โอ้นี่มัน GTR นี่ ไม่น่าใช่แล้วมั้งโมเดลอ่ะมันเป็นโมเดลไม่ใช่ GTR แต่มันเป็นสติกเกอร์ GTR นี่ก็เป็นรถ ในดวงใจของผมนั่นเองนะฮะ โอ้มีหลายคันโอ้โหเดี๋ยวนะ นี่มัน AE86 สามารถเปิดฝากระโปรงได้เหรอ มันน่าจะเปลี่ยนหรือเปล่า เอาแล้วมันปิดยังไงอ่ะ มันเปิดฝากระโปรงแบบนี้แล้วมันจะปิดยังไงอ๋อผมสังเกตไปว่ามันมีไฟใต้ท้องรถด้วยโอ้ อย่างเท่ ตัวนี้มันจะติดมากับ mod เลยนะทุกคนเราไม่สามารถปรับไฟปรับสีอะไรได้ สีใต้ท้องรถคือมันติดมากับตัว mod เลยเขาคือเขามันเป็นโมเดลที่เขาทำมาอะไรประมาณนั้น อย่างเท่เลยว่ะ โอเค นี่ Toyota GR Supra ที่เราจะมาแต่งกันในวันนี้โอ้โห เดี๋ยวเราไปซื้อเดิมๆมาดีกว่า เอ้ยทำไมรถผมมันเยอะจังวะ GR Supra โมเดลรถรุ่นอะไรเดี๋ยวนะผมขอไปดูสิ อันนี้เป็น Porsche 911 ปีเก่า อันนี้ M4 นี่กระบะ อันนี้ Fairlady นี่ไง GR Supra 30,000 ซื้อไปเลย เดี๋ยวเราจะมาแต่งกันในวันนี้ นะฮะไม่ได้มาแต่งรถนานแล้วคิดถึง FR Legend อย่างแรกที่เราจะไปดูในส่วนของ Mod Body Pack ก่อนไม่ใช่ Mod Body Pack Body Kit กล่องซ้ายมือ มันจะเป็นชุดแต่งที่ใส่ครบชุดมาทีเดียว ชุดแต่งที่ 1 2 3 4โอ้ อ๋อผมรู้แล้วรู้สึกว่าโมเดลต้นฉบับมันจะเป็นของ BRZ ใช่ไหม หรือว่าชุดแต่งอันนี้เขาทำมาเป็นตัว mod หรือเปล่าวะ ผมรู้สึกว่าชุดแต่งอันสุดท้ายมันเท่ดีนะผมจะลองใส่อันนี้ดู กดซื้อไปเลย ผมไม่รู้ว่ามันใช่ชุดแต่งของ GR Supra หรือเปล่าดีประเด็น ลองเปลี่ยนสปอยเลอร์หน่อยไหมสปอยเลอร์ต้องใหญ่ๆป่ะสปอยเลอร์อันไหนที่มันใหญ่ที่สุดอันสุดท้ายไหม นี่โอ้โหดูเลย เอ้ยแบบนี้ดุ ทำไมชุด body kit มันไม่เหมือนของ GR Supra เลย ผมไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราแต่งแค่นี้พอเดี๋ยวไฟ นี่ รถแต่งมันต้องใส่กระจกดำแบบนี้กระจกตัวเล็ก ต่อไป เปลี่ยนล้อเอ้ยเดี๋ยว ผมต้องเปลี่ยนสีรถก่อน เราจะแต่งเป็นสีอะไรดี Supra เนี่ย Supra มันต้องสีขาวป่ะ เอาแบบขาวๆ clean ๆไปเลย แล้วมันมีขาวด้านอยู่ นี่โอ้โห หล่อเลยอะแบบเนี้ยแล้วเราก็ค่อยไปแต่งในส่วนของอันนี้อีกทีหนึ่งของล้อนี่เราจะใส่ เอาด้านหน้า คู่หนึ่งด้านหลังคู่หนึ่งเอาคนละอันเป็นยังไงบ้าง ถ้าเราจะแต่งแบบนั้น โอ้โห ขึ้นเลยผมนี่ขึ้นเลยแต่งแบบเนี้ยสวย ดูสีทองสิ สีเขียวเราเคยแต่งไปแล้วเราจะแต่งแบบโทนขาวไปเลยเอา ผมคิดว่า ผมชอบแม็กดำมากกว่าว่ารถขาวแม็กดำอะไรแบบเนี้ย อันนี้มันก็ดำอยู่นะแต่คือ เดี๋ยวล้อมันใหญ่ไปเอาประมาณนี้ เดี๋ยวดูให้มันละเอียดก่อนนะมันมีเยอะ เอ้ยอันนี้สวยอันนี้สวยผมชอบอันนี้ว่ะ เฮ้ย รู้สึกว่าจะเป็นของมอดนะเอ้ย ขึ้นเลยนี่แต่งใส่อันนี้แล้วขึ้นเลย ชอบอันนี้ว่ะ นี่ ผมเอาอันนี้แหละไม่ต้องเสียเวลาเลือกเยอะแยะ แล้วก็ต่อไปแต่ง โช้ค damper ต้องเปลี่ยนครับโอ้โหดูทุกคนดู โอ้โหโช้คตัวเก่านี่เราแต่งไว้นี่แบบโคตรเยอะเลย โช้คสีแดงใช่ไหมที่สามารถโหลดเตี้ยได้มากที่สุด แล้วก็น็อตใส่สีอะไรดีน็อตแดง ดำขาวดำแดง ขาวดำแดงแต่งเป็นโทนแนวนี้ดีกว่า แล้วก็ damper เบรก นี่เบรกสีแดง ขาวเราจะแต่งเป็นแนวขาวแดงดำประมาณนั้น ผมว่ามันลงตัวแล้วมันแบบว่ามันดู clean ต่อไปเหลืออะไรโช้คเดี๋ยวเมื่อกี้เราเพิ่งเปลี่ยนโช้คมาเราจะไปโหลดเตี้ยลงอีก รู้สึกว่าทำไมมันใกล้จังเลยเอาออกหน่อย เอ้า ทำไมออกไม่ได้วะเดี๋ยวนะ โอเคงั้นไม่เป็นไรไม่ออกไม่ได้ก็อย่างนี้แหละ เฮ้ย เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะทุกคน อ๋อ คือมันเอาออกได้แต่ผมกดผิดตัว นี่ผมต้องกดตัว Q จากนั้นฮะ เราจะทำการยืดล้อออกมา หูหล่อเลย GR Supra ชุดแต่ง GR Supra จริงปะเนี่ย น่าจะเป็นชุดแต่งของ Liberty Walk หรือเปล่า Liberty Walk เอ้ย หล่อเลยอะแต่ผมต้องไปเปลี่ยนในส่วนของยางใหม่ก่อน โอ้โหดุดันรู้สึกว่าดุดันขึ้นมา แต่ถ้ารถเป็นสีดำเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนรถเป็นสีดำดูว่ามันจะเป็นหน้าตายังไง เอาพูดไป <laughs> เสียงเพี้ยน เอ้ยสีดำมันก็ใช้ได้ แต่ผมรู้สึกว่าผมชอบสีขาวมากกว่าขาวด้านแบบเนี้ย มันมีสีอะไรให้เปลี่ยนอีกไหม สีที่มันแต่งแล้วขึ้นน่ะ ลองกดดูก่อนสิ เอ้ยสีเขียวนึกว่ารถพี่อั๋นอย่ามาตั้ม <laughs> สีเขียวแบบเนี้ยรถพี่อั๋นเลย เพราะพี่อั๋นเขาชอบสีเขียวๆแบบเนี้ย แต่เราจะแต่งเป็นโทนสีขาวนะแล้วก็แปะสติกเกอร์นิดๆหน่อยๆเอาละกัน ต่อไปเดี๋ยว ผมต้องเปลี่ยนยางก่อนวะ เราต้องใส่ยางที่มันหน้าเล็กๆ ขอบเล็กๆ ขอบบางๆ นี่ประมาณนี้ อ่ะประมาณนี้พอได้อยู่ โอ้โห เริ่มหล่อขึ้นมาทันทีครับกับ GR Supra สปอยเลอร์ชุดแต่ง Liberty Walk เดี๋ยวนะ ตรงหลังคาเนี่ยมันออกได้ไหมเนี่ย ก็ว่าอยู่ ใส่อะไรอีก ไม่ต้องใส่อะ สเกิร์ตด้านข้าง เฮ้ย เอาสเกิร์ตอันนี้ดีกว่า ผมรู้สึกว่ามันเรียบง่าย อ่ะ เอาไปเอามากูจะแต่งทีละชิ้นแล้วทีเนี้ย โอ้โห ชุดแต่ง โคตรเยอะ นี่มันของ BRZ หรือเปล่าอ่ะ มันคุ้นๆเหมือนของ BRZ เลยว่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร โอเค ต่อไปเดี๋ยวผมจะแต่งในส่วนของภายใน เราครับ ผมต้องเปลี่ยนเป็นพวงมาลัยขวาฮะ ไม่ได้ครับผม อย่างแรกครับผม สิ่งที่เราต้องเปลี่ยนนั่นก็คือพวงมาลัยฮะ เราต้องเป็นพวงมาลัยซิ่งเท่านั้น เอ้ย อันนี้สวยนะ สีขาวจัดเลยแล้วกัน ต่อไปเอาเป็นเกจก่อน นี่ อุ๊ย ดิจิตอลว่ะ สวย แบบนี้สวย speed monitor speedometer อะไรสักอย่างหนึ่ง นี่ จอดิจิตอลเป็นไง เหมือนรถแข่งรถดริฟที่เขาใช้กันน่ะ อย่างเท่ต่อไปฮะ belt หรือว่าสายรัดเบาะ เราจะเอาเป็นสีดำ แล้วก็เราจะเปลี่ยนเบาะเป็นสีแดง นี่ผมเตรียมมาแล้ว คือผมจะแต่งแบบนี้อยู่แล้วไง นี่ โอ้ย เฮ้ย ขึ้นเลย ขึ้นเลย handbrake นี่มีของแต่งไหม ไม่มีว่ะ งั้นเอาเป็นอันนี้แล้วกัน นะฮะมันจะได้ ใส่อย่างกับรถดิฟ กูก็แต่งรถดิฟนี่ว่าใช่ ตัวเบรกไม่มีของตัวมอดเลยนะมีแต่ตัวเดิมๆจากโรงงานหมดเลย นี่ เดิมๆหมดเลย เอาเป็นสีแดงแล้วกันว่ามันจะได้เข้ากับโทนที่เราแต่งในวันนี้ หมดแล้วนะ roll bar มันต้องใส่ฮะ โอ้โหผมว่าใส่ไม่ได้แล้วครับเพราะว่ามันไม่ใช่โมเดลหลักของมัน ไม่เป็นไรเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วเพราะว่ารถเราชนแล้วก็ซ่อมใหม่แค่นั้นง่ายๆออกมาดูภายนอกโอ้โหมันหล่อแต่ยังไม่เสร็จนะตอนนี้ ผมจะต้องแต่งในส่วนของสติกเกอร์อีกนิดๆหน่อยๆแต่งสติกเกอร์ตรงไหนวะลืมแล้ว อ๋อรูปสเปรย์ ผมควรจะใส่อะไรดีทุกคน ผมขอแต่งสักครู่หนึ่งแล้วกันนะ โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็แต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับเจ้า Toyota GR Supra นะฮะผมก็จะแต่งเป็นแนวเหมือนรถดริฟครับใส่สติกเกอร์สปอนเซอร์อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายให้มันดูเหมือนรถแข่ง <laughs> ความเป็นจริงก็แต่งรถไม่ค่อยเป็นนี่แต่ข้างหน้าก็จะมี การ์ตูนอนิเมะนะฮะนี่ก็จะเป็นแบบสาวๆกับรูปการ์ตูนสาวๆเราจะแต่งเป็นโทนสีแดงดำแดงดำขาวแดงดำอะไรประมาณเนี้ย ผมคิดว่าแต่งแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วเหลือต่อไปเดี๋ยวเหลือในส่วนของการอัพเครื่องยนต์เราไปดูซิว่ามีเครื่องอะไรให้อัพบ้าง นะมันสวปเครื่องได้ไหมโอ้โหเดี๋ยวนะ มีเครื่อง J แต่มันจะไม่เข้ากับโมเดลดิถ้าเราใส่เครื่อง J งั้นเอาเป็นเครื่องเดิมแต่ขอแค่อัพเครื่องก่อนแล้วกัน อ่ะ อัพให้มันเต็มไปเลย ECU เทอร์โบมีไหม เทอร์โบมีนะเทอร์โบก็มีอ้าวไม่มีนี่ว่ะ เอ้าทำไมตรงนี้มันมีวะ มันต้องซื้อ นี่ไง โอ้มีหลายอันมากเลย รู้สึกว่าจะมีหลายอันให้เราเลือกแล้วก็อัปเกรดได้ด้วย เยี่ยมไปเลยแบบนี้แหละมันถึงจะแรง นี่ น่าจะโชว์ข้างหน้าเลยโอ้โหสวยเลยสวยเลย โอ้ย GR Supra ผมยังข้องใจกับชุดแต่งอยู่เลยทุกคนว่ามันใช่ชุดแต่งของมันจริงหรือเปล่า ผมคิดว่ามันเหมือนของ ไม่รู้ดิ โอ้โหแบบนี้ โอ้โหแบบนี้เท่เกิน เนี่ยแบบนี้มันค่อยจะเหมือนซูเปอร์ อันที่เราใส่ไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่า มันก็น่าจะใช่แหละมั้ง ไม่รู้ดิมันก็ใส่ไปก่อนแล้วกัน ไปเดี๋ยวเราลองไปขับเล่นไปลองดริฟกันเลยดีกว่าทุกคนในโหมดออนไลน์ กับด่านเอ้ยเดี๋ยวเราลองด่านใหม่สิไม่ได้เล่นนานไม่ได้เล่นหลายวัน ชิบหายแล้วทุกคนด่านใหม่ของผมมันเล่นไม่ได้ว่ะด่านที่ผมกดเข้าเมื่อกี้เนี่ยไอ้ด่านเนี้ย890 SP เนี่ยผมเข้าไม่ได้เว้ย NKCTA เนี่ยผมน่าจะเข้าได้แค่ NKC หรือเปล่า งั้นเอาเป็นด่านกันชัย อ่ะกันชัย Time Attack เลยแล้วกัน นี่ตัวมอดก็จะเป็นปกตินะไม่มีการทำกลางวันกลางคืน ขอลองวิ่งหน่อย ขอลองวิ่งดูก่อนแล้วกันนะแบบไม่ดิฟ โอ้ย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  ไม่ได้เล่นนานคุมรถยากหน่อย ไม่มีคนตามผมมาเลย ไม่มีดีกว่า โอ้ยแรงนะเนี่ย เราลองขับมุมมองภายในดูสิ เดี๋ยว เอาโค้งตรงนี้ให้มันรอดไปก่อน ไอ้ไง โอ้มีอาการชนเล็กน้อย นี่ขอขับภายในดูสักหน่อย โอ้ย อย่างกับขับรถจริง โค้งแบบเทพๆครับผม แรงฮะเสียงรถก็เหมือนกันทุกคันนะถึงแม้จะแต่งท่อมาไม่เหมือนกันก็ช่างเถอะจะว่าไปเราไม่ได้แต่งในส่วนของท่อเลยนี่หว่า106 107 108โอ้ยต้องเข้าโค้ง ความเร็วหาย200กว่าน่าจะวิ่งได้ประมาณเท่ากันปะถ้ารถอัพเต็มแล้ว ไม่น่าจะเกินกันหรอก นี่มุมมองด้านบนเพื่ออะไรวะ ไอ้เล่นนานดิฟสักหน่อยดีไหม ไอ้ โอ้โหรถเราแต่งลายแนวดิฟมาเราจะไม่ดิฟได้ยังไง โอเคเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนไปด่านกันชัยดูสักหน่อย อยากเล่นด่านกันชัยก็กดมาเจอพอดีจัดไปเลย มอดตัวนี้นี่เดี๋ยวผมต้องขึ้นไปดูก่อนว่ามอดตัวนี้มันมีแมปเสริมหรือเปล่า เฮ้ยตรงซ้ายมือเดี๋ยวนะ ตรงซ้ายมือนั่นไงมีสนาม เฮ้ยต้องไปลองหน่อย นี่ทางเข้า มีทางเข้าอย่างที่เลยอ้าวว่าแต่มันออกทางไหนวะ เดี๋ยวพี่น้อง ครับ มันไปทางไหนครับพี่น้อง อ๋อทางนี้นี่เอง ทำไมด่านนี้มันคุ้นๆจังวะ เหมือนเคยเห็น ขอลองดิฟดูหน่อยด่านมอด อันนี้จะเป็นสนามมอดนะทุกคน สนามนี้มัน เหมือนจะคุ้นแต่ก็ไม่คุ้นน่ะ ไม่น่าจะเคยเล่นปะ อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก็ทำออกมาดีนะเนี่ยสนามเนี่ย ตรงนี้เป็นทางตรงยาว วิ่งมาเร็วแล้วก็ดิฟปล่อยคันเร่งเหยียบเบรก backward ฮะ ปึ๊บ ต้องมี step ในการเล่นนะต้องมีชั้นเชิงในการเล่นสักนิดนึงไม่งั้นมันจะไม่สนุก ทางจะว่าไปมันก็ไม่ได้ยาวอะไรเลยนี่หว่า เนี่ยวิ่งแป๊บเดียวครบรอบนึงแล้ว ปั๊บ โอเค มันก็ไม่ได้ยาวอะไรมากมายขนาดนั้นสำหรับไอตัว ด่านกันชัยตัวมอด แล้วผมจะออกทางไหนล่ะทีเนี้ย ทางไหนวะเราเมื่อกี้เราขึ้นมาจากทางไหนวะ จะมีอุโมงค์เหรอนะมองหาอุโมงค์อ๋อนี่ไง โอ้โห ทำไมเอ้า พี่พายเมื่อกี้ตกแมปขอเปลี่ยนมาดิฟด่านกันชัยสักหน่อยแล้วกัน มากับกันชัยไทม์แอทแทกเอาไม่ใช่ด่านอีบิซุแม่ พูดชื่อผิดอีกแล้ว ด่านนี้เป็นด่านที่ผมชอบเล่นมากที่สุดละ ในบรรดาสนามดริฟ เพราะว่าผมฝึกเล่น จอยพวงมาลัยทุกวันเลย ฝึกเล่นแค่ด่านนี้นะด่านเดียว ตอนแรกๆอ่ะผมฝึกอะแบบว่าอยากจะบอกว่าแบบท้อมากเลยคือ drift ยังไงก็ drift ไม่ได้เว้ยไอ้ตรงจุดที่มันเป็นจุดกระโดดอ่ะมันกระโดดยากมาก แต่พอเล่นมันทุกวันแล้วมันเริ่มชินมันเริ่มจับทางจับจังหวะได้มันก็ไม่ได้ยากเลยนี่หว่า เนี่ยตรงกระโดดจุดนะ มันก็ drift ได้นะ ถ้าใครอยากให้ผมมา drift ให้ดูก็ คอมเมนต์บอกผมมาได้เดี๋ยวผมจะเอาพวงมาลัยมา drift ด่านนี้ ให้ทุกคนได้ดูกัน สำหรับเกม Assetto Corsa น่าจะเป็นเกมที่สมจริงเสียงโอ้โหเสียงอย่างได้เลยเสียงอย่างเหมือนเลย พอเล่นเกม FR Legend จะมาพูดเรื่องเกม Assetto Corsa มันก็ไม่ใช่ วันนี้เรามาดูประสิทธิภาพ GR Supra กันสักหน่อยกับจุดกระโดดจุดนี้ ว่า GR Supra จะทำได้ดีสักแค่ไหนปุ๊บ เฉียดกำแพงไปนิดนึงไม่นิดนึงอะถลายเลยอะเมื่อกี้ดิ เกือบไปละ เขาโค้งมาตรงนี้ยังไง ลากยาวๆพยายามลากยาวๆหักกลับคืนอย่างรวดเร็วตรงนี้ลากไปยาวๆหักอีกนิดนึงแล้วก็หักอีกรอบนึงจากนั้นก็พยายามคุมรถให้อยู่ตรง เลนให้มัน smooth หักแบบนี้แบบรวดเร็ว จากนั้นก็หักกลับมาอีกรอบนึงแบบรวดเร็ว แล้วก็ไปยาวๆไปยาวๆ จากนั้นก็ตรงไปเลยฮะจุดนี้เราตรงยาวไปแล้วก็ทำการกระโดดปั๊บแล้วก็จะชนพัวแบบนี้แล้วก็ได้เสียค่าซ่อมรถไอชิบหาย ได้อยู่ พบ โอ้สภาพรถเราเริ่มดูไม่ได้แล้วตอนนี้ โอ้มีสองคนนั้นแข่งกันครับผมก็อยากจะแข่งบ้างนะแต่ตามเขาไม่ค่อยทันเท่าไหร่ อ่ะขอผ่านจุดนี้ไปเลยแล้วกันเราจะมากระโดดทีเดียวเลย ตั้งรถให้ตรงก่อนจังหวะนี้ เล็งให้ดี จังหวะนี้กระโดดกระโดดไม่ขึ้น ขึ้นนิดเดียว ชึบ โอเค ถือว่าสวยงามเล่นด่านนี้เพลินดีนะผมดิฟได้ประมาณ100 รอบอะ ก็ไม่เบื่อ แต่ตอนนี้ก็โอเคน่าจะเริ่มพอได้แล้วมั้ง ผมอยากลองเล่นด่านใหม่เดี๋ยวผมไปดูด่านใหม่สิมันมีด่านใหม่หรือเปล่า ด่าน NKC อ่ะ NKC ITA มันมี TA ข้างหลังนะผมเล่นไม่ได้เว้ยมันค้างเว้ยผมไม่รู้ว่ามันเป็นทีมอดหรือว่าอะไร ไม่เป็นไรกูสร้างเอาก็ได้ Battle Free Run NKC ด่านใหม่ อยู่ตรงน่าจะประมาณนี้ป่ะ NKC Normal นี่ไงไป ดิฟคนเดียวเลย โอ้ สวยมากหนามสวยมาก มันต้องดิฟไปทางไหนวะ ทางนี้มันต้องดิฟไปทางซ้าย ปึ๊บโอ้โหรถก็เท่คนดิฟก็หล่อรถก็แรงอะไรจะ perfect ขนาดนั้น โอ้ตรงนี้เป็นโค้งกว้างนะเราต้องคุมรถ ตอนนี้มีคนมาจอยเราละ ถ้าไม่มีคนสร้างมันก็ไม่มีคนเล่นนะ พอมีคนสร้างมันก็มีคนเล่น โค้งยาวแบบนี้คือยากมากเว้ยในการคุมรถ ถ้ารถแรงม้ามีเยอะจริงมันเหยียบไม่ไปอ่ะ ถ้าเป็นรถในชีวิตจริงอะนะ ไม่ใช่รถในชีวิตจริงหรอกหมายถึงแบบเกมที่ผมเคยเล่นอย่าง Assetto Corsa อะไรแบบนี้ถ้าเป็นโค้งยาวๆอ่ะ เฮ้ยมีคนดิฟแล้วว่ะ เอาว่ะเอาว่ะมีเพื่อนแล้วเย้ เนี่ยถ้ามันเป็นโค้งยาวแบบเนี้ย เอาผมชนเขาเหรอวะ ผมไม่ได้ชนเลยนะ มีคนเริ่มเข้ามาจอยกันแล้ว เนี่ยโค้งยาวแบบนี้มันคือมันเป็นอะไรที่แบบว่าต้องรถต้องแรงจริงๆถึงจะ แบบว่าบืนแบบใช้แรงดันให้รถมันเคลื่อนไปข้างหน้าให้มันได้อะมันต้องแรงมาเยอะจริงๆเว้ย ปึ๊บปึ๊บเอ๊บเอ๊บ โอเค โอเคครับทุกคนครับผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม สำหรับ GR Supra ก็มาเล่นเกม FR Legend ให้ทุกคนได้ดูกันไม่ได้เล่นมาสักนานนะฮะก็ ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับเกม FR Legend ใครที่ชื่นชอบก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเด้อ